คนในบ้านน่ะน่ารักมาก เหมือนพี่คะแนน เหมือนพี่คะแนน พี่คะแนนเนี่ย เป็นเป็นคนแรกเลยที่น้องเจนเข้ามาและน้องเจนอยู่แบบว่าคลุกคลีด้วยเลยในช่วงนั้น ก็คือนอนด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน เอาผ้าไปซักด้วยกัน คือใช้ชีวิตด้วยกันอ่ะทุกคน คืออยู่ด้วยกันเลย คือน้องเจนมาอยู่แรกๆอ่ะ น้องเจนไม่ได้อยู่กับแม่ แต่ว่าน้องเจนเอ่อ คือในบ้านจะมีพี่สายแนน มีพี่คะแนน ตอนนั้นพี่แอมก็เที่ยวมา เพราะว่าตอนนั้นพี่แอมยังยังไม่ได้ drop เรียน เออ พี่แอมก็เที่ยวมา ตอนนั้นพี่แอมน่าจะอยู่ปีสองถ้าน้องเจนจำไม่ผิดปีหนึ่งปีสองประมาณนี้ ตอนนั้นพี่แอมก็ยังไม่ได้มาอยู่ แล้วทีนี้น้องเจนก็เลยได้อยู่กับกับพี่คะแนนได้นอนกับพี่คะแนนใช่ไหม เพราะว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องอยู่ด้วยกันเนาะ อืม แล้วทีนี้ คือน้องเจนอะช่วงนั้นน้องเจนยังไม่ได้ไปทำงาน คือเป็นเหมือนประมาณว่า เออป้าป๋าเอามาอยู่ด้วยแบบยังไม่ได้ออกงานยังไม่ได้ทำอะไรก็จะแบบว่าเออไม่มีตังค์ใช้ใช่ไหมล่ะ แล้วทีนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า เรื่องเรื่องอาหารการกิน เรื่องการแบบว่าแม่ก็ให้ตังค์มาไม่เยอะคือตอนนั้นเข้าใจไหมว่า แม่ก็ยังไม่ได้แบบว่ามีตังค์ให้น้องเจนติดตัวมาเยอะขนาดนั้นแม่ก็ให้ตังค์ติดตัวมาแบบว่าเออไม่ได้เยอะมากใช่ไหมล่ะ แล้วแบบพี่คะแนนแบบ น้องเจนก็จะจดไว้ว่า น้องเจนจะจดใส่โทรศัพท์ไว้ว่าวันนี้น้องเจนใช้ตังค์พี่คะแนนไปกี่บาทแล้ว น้องเจนก็จะแบบค้าน้องจ่ายให้อันนี้ให้น้องหน่อยจ่ายอันนี้ให้น้องหน่อยแบบนี้ น้องเจนก็จะจดไว้ว่า เออสมมุติว่าวันนี้เอาไปแล้วสองร้อยวันนี้เอาไปแล้วสามร้อยแบบนี้ หนูก็จะจดใส่โทรศัพท์ไว้ว่าหนูเป็นหนี้พี่คะแนนเท่าไหร่ แล้วทีนี้เสร็จปุ๊บพอพอ มันประมาณไม่เกินพันกว่าหรอกพันนิดๆน้องเจนก็เลยโทรบอกแม่แม่ก็โทรมาคุยกันปกตินี่แหละคุยกับแม่ทุกวันเพราะว่าแม่ก็เป็นห่วงเนาะเพราะว่าเรามาอยู่ขอนแก่นคนเดียวตอนแรก แม่ก็โทรมาฮัลโหลลูกเป็นยังไงบ้างมีตังค์ใช้ไหมน้องเจนก็เลยบอกว่าแม่อ่าน้องเจนยังไม่ได้ไปทำงานเนี่ยน้องเจนใช้ตังค์พี่คะแนนไปก่อนเท่านี้เท่านี้เท่านี้หนูก็บอกแม่ไปใช่ไหมแล้วทีนี้พี่คะแนนอะมาได้ยิน แล้วพอคุยกับแม่เสร็จปุ๊บพี่พี่คะแนนก็เลยพูดกับน้องเจนว่าอยู่กับพี่จะขอตังค์แม่ทำไมถ้าไม่มีตังค์ให้ขอกับพี่คือพี่มีงานทำพี่มีตังค์แค่น้องคนเดียวน่ะพี่เลี้ยงได้แบบนี้แหมน้องเจนแบบ อุ้ย อันอันนี้คือพี่คะแนนนะทุกคนน้องเจนแบบ เอออันนี้ก็เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่น้องเจนจำเหมือนกันสำหรับพี่คะแนนนะคะคือแบบว่าพี่ๆแต่ละคนอ่ะคือตอนน้องลำบากอ่ะคือมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยมีแต่คนแบบ support น้องแล้วก็ช่วยน้องนะคะ อันนี้ให้ทุกคนไปคิดเอาเองนะคะว่าการรีวิวเป็นยังไงนะคะ พี่แก๊ปเออพี่แก๊ป พี่แก๊ป